ผมณชนนท์มหาอิทธิดล ตอนนี้เป็นบรรณาธิการบริหารสำนักพิมพ์แซลมอน ตอนที่เราเข้ามาทำธุรกิจหนังสือ เป็นช่วงที่อีบุ๊กกำลังบูม หนังสือกำลังจะตาย แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราไม่กลัวมัน เรามองว่ามันเป็นโอกาสใหม่ๆที่เราน่าจะเข้าไป คือด้วยการที่เราจบมาจากหอการค้า ต่อให้เราไม่ได้เรียนคณะเกี่ยวกับการตลาดโดยตรง แต่มันก็พายี่ห้อให้เรา ว่าเป็นเด็กหอการค้า คือต้องทำการค้าเป็นอยู่แล้ว ต่อให้เราทำงานด้านสื่อ โดยเฉพาะการทำหนังสือที่รู้สึกว่ามันควรจะขายได้ด้วยตัวเอง แต่ผมว่ามันต้องพึ่งพาการตลาด ทำให้เราต้องมีแผน มีวิธีเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย เราเอาสองสิ่งนั้นมารวมกัน ให้เป็นธุรกิจหนังสือในแบบของเรา ดังนั้นนะครับ ใครที่อยากจะเป็นนักธุรกิจที่มีหัวการค้า ผมแนะนำที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ